ทำไมผู้หญิงถึงไม่ชอบคนที่ตัวใหญ่ๆแล้วมีกล้ามครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ไม่จริงคุณดูนักฟุตบอลสิตอนนี้นะยูโรนะ ใช่ไหมนักฟุตบอลโอ้โห ผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นไหม สวยไหมครับ
จริงสวยครับ
สวยไหมเขาชอบกล้ามกล้าไหมชอบ
สวยครับ ไม่ชอบเขาบอกเหมือนคิงคอง
เหมือนคิงคอง อันนั้นเป็นความรู้สึกจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือจากสถิติครับ
ส่วนตัวครับ
ส่วนตัวครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับเชิญนั่งได้เดี๋ยวผมตอบน้องให้ความจริงถ้าเกิดผมนั่งมองนะน้องเขารูปร่างดีไหมครับ รูปร่างดีเป็นมาดแมนไหมครับ แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผู้หญิงอยู่นะครับภายใต้การดูแลเขาจะรู้สึกมั่นคงปลอดภัยไหม ที่จริงดูแล้วรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนะแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราชอบผู้ชายประเภทตี๋นึกออกไหม ประเภทตัวขาวๆเล็กๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรสนิยมน้องรสนิยมเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยลักษณะเราเนี่ยก็อาจจะมีผู้หญิงส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดว่าน้องไปอยู่ในบางที่ที่เขาชอบน้องก็จะกลายเป็นเจ้าชายที่หล่อไปได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลาเข้าใจไหมครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ต้องกลัวนะเรียนหนังสือเก่งๆทำงานดีๆมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีในอนาคตอาจจะมีคนแย่งเราก็ได้ ใช่ไหมครับโอเคครับเพราะว่าผู้หญิงนะครับในท้ายที่สุดแล้วในตอนวัยรุ่นเนี่ยน้องวัยรุ่นเขาจะมองอะไรที่หวือหวานึกออกไหมมองคนที่หล่อมองอยากเป็นแฟนดาราอยากอะไรทั้งหลายแต่พอถึงตอนอายุได้ระดับที่จะแต่งงานจริงๆแล้วตอนนั้นเขามองอะไรที่มั่นคงจริงใจมั่นใจได้ถูกไหม ฉะนั้นขอให้เป็นคนที่ผู้หญิงเขามั่นใจได้รับรองว่าตอนนั้นมีคนมาขอเยอะเลยนะอย่าลืมโทรบอกคุณหมอด้วยนะหมอจะพยายามมีชีวิตอยู่นะ
รักคืออะไร